ธนาคารกรุงไทยเปิดบัญชีออนไลน์ผ่านมือถือ ไม่ต้องไปที่สาขา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับผมในวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับผมเกี่ยวกับวิธีการเปิดบัญชีนะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมในการเปิดบัญชีของธนาคารนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยจะประกอบด้วย 2 วิธีหลักนะครับผมวิธีแรกเลยนะครับผมก็คือจะเป็นวิธีที่เราค่อนข้างคุ้นเคยกันนะครับผมก็คือจะเป็นการเดินทางไปที่สาขาของธนาคารนะครับแล้วก็ยื่นเรื่องนะครับผมขอเปิดบัญชีกับทางธนาคารนั้นๆนะครับผม วิธีการที่2นะครับผมก็จะเป็นการเปิดบัญชีแบบออนไลน์นะครับผมก็ส่วนใหญ่นะครับผมจะเป็นการเปิดบัญชีเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารนะครับผมหรือว่า iBanking นะครับผมซึ่งในปัจจุบันนะครับผมทางธนาคารหลายธนาคารนะครับผมเริ่มเปิดให้สามารถเปิดบัญชีเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมเราจะมาคุยกันเกี่ยวเรื่องของแอปพลิเคชันของกรุงไทยนะครับผมแล้วก็การเปิดบัญชีโดยการใช้แอปของกรุงไทยผ่านมือถือนะครับผม ครับผมในส่วนของการเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารกรุงไทยผ่านมือถือนะครับก็จะมีขั้นตอนหลักๆ ดังนี้เลยนะครับผมในส่วนขั้นตอนแรกนะครับผมก็ให้ทางเพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดตัวโปรแกรมของธนาคารกรุงไทยนะครับชื่อว่า krungthai next นะครับผมหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งในส่วนของโทรศัพท์ที่เป็น Android แล้วก็ Apple iOS นะครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งนะครับผมตัวโปรแกรมของkrungthai next เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คลิกกดตัวโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ให้เรากดคลิกนะครับผมเลือกที่ฟังก์ชันของบริการธนาคารนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมหน้าจอมือถือเราเนี่ยก็จะโชว์ประมาณนี้เลยนะครับผมให้เราเลือกนะครับผมที่ฟังก์ชันเปิดบัญชีออนไลน์นะครับ ครับหลังจากที่เราคลิกที่ปุ่มเปิดบัญชีออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอมือถือเราเนี่ยก็จะโชว์ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีประเภทของบัญชีนะครับผมให้เราเลือกเนี่ยที่จะเปิดเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะครับผมในที่นี้เราจะเปิดเป็นแบบออมทรัพย์นะครับผมก็เลือกที่ next saving นะครับ หลังจากที่เรากด next saving เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับผมก็ให้เราเลือกที่กดเปิดบัญชีเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมหน้าจอมือถือของเรานะครับก็จะโชว์ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นในส่วนของเรื่องของข้อตกลงในการเปิดบัญชีต่างๆนะครับผมกับทางธนาคารนะครับก็ให้เรากดปุ่มตกลงได้เลยนะครับครับผมหลังจากนั้นนะครับผมทางตัวโทรศัพท์มือถือหรือแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะให้เราเลือกนะครับผมว่าสาขาเนี่ยเราต้องการให้เปิดบัญชีกับสาขาไหนนะครับก็ทางเพื่อนๆเลือกสาขาที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาใกล้บ้านนะครับผมหรือว่าสาขาที่เราไปบ่อยนะครับ ครับหลังจากที่เราเลือกสาขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวแอปเนี่ยก็จะให้เรากรอกนะครับในส่วนของชื่อนามสกุลนะครับผมแล้วก็จะมีรหัสของ Laser Code นะครับในส่วนของ Laser Code นี่นะครับผมจะเป็นตัวเลขหลังบัตรประชาชนเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับผมตัวแอปพลิเคชันมือถือของเรานะครับก็จะให้เรากรอกในส่วนของที่อยู่นะครับผมก็ให้เรากรอกไปให้ครบถ้วนนะครับ ครับผมถ้าเกิดว่าเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมถัดมานะครับหน้าจอมือถือจะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือจะขึ้นข้อมูลทั้งหมดที่เรากรอกไปนะครับผมก็ให้เราเช็คตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าถูกต้องเรียบร้อยนะครับผมก็ให้เรากดปุ่มตกลงได้เลยนะครับหลังจากเรากดปุ่มตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มือถือเราจะโชว์ประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นการใส่รหัสพินนะครับผมเพื่อยืนยันในการทำธุรกรรมการเปิดบัญชีครั้งนี้นะครับก็ให้เราใส่รหัสพินให้เรียบร้อยนะครับครับผมถ้าเกิดว่าใส่รหัสพินเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอเราเนี่ยก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับผมก็คือบัญชีของเราเนี่ยได้ถูกเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับผมอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับผมในการเปิดบัญชีนะครับผมแบบออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือของธนาคารกรุงไทยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมลองทำแล้วเนี่ยติดขัดหรือว่าทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับผมลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างใต้นี้นะครับผม ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ